อย่าไปบอกเก้าเก้าให้พี่ๆเขาได้ยินนะเนี่ย พี่เขาจะไปซื้อหวย
หวยอะไร
หวยออกหวยออกอะไรงวดนี้
หวย แต่ตัวนี้มีลำโพงด้วยนะ
เอ้าหวยงวดนี้มีลำโพงด้วยเหรอ
ใช่แต่มันมันโหดมาก
เอามันโหดยังไง
มันโหดแบบ แบบมีกล้องไว้แล้วตายเลย
เหรอ
ใช่
แล้วตกลงว่าวันนี้หวยออกอะไร
แล้วก็บอกว่า เอส ซี พี ศูนย์เก้าเก้า อยู่ด้วยกัน
อ๋อ เอาชัวร์ๆสิยอดผาเอาชัวร์ๆพี่เขาบอกว่า เอาเลขที่มันจะออกตรงๆอ่ะ
ได้
เราจะได้ไม่ต้องซื้อเยอะโอเคไหม
โอเค
ตกลงออกอะไร
ออกหมายเลขสองแปด
เอ้า สองแปดไม่ได้อีก เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะเป็นหนึ่งถึงร้อยอ่ะ
แพง แพง
แพง